ก็เอาละครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิป gameplay ที่เจอกับ boss fight แต่ละตัวนะครับผม เราจะมาลงให้ดูว่าตายกี่รอบ แล้วเล่นกี่รอบถึงชนะ ก็รับชมได้ที่คลิปนี้เลยครับผม
那三口钟，你可都见过了？
ทำไมหนังจีนก่อนตายมัน
旁人你不忘的，
ต้องพูดตีอะไรเต้ไปหมดเลย
也是你所求的吗？
钟。自那黑风怪回来后，山里便立起了三口红钟，
แบ็คไว้
却不是旁人靠近。莫非那三口钟与当年的火烧禅院有关？此人所言不像假话，小猴子，你可暗自留心。
นี่ทางไปต่อ เห็นมีรูทางขวา รูนี้ไปไหนวะ อะไรวะเนี่ย โอ้เฝ้าระฆังเฮ้ยอะไรอ่ะ นง บอสตายตัวละ3 เทคตลอดเลย3 เทค4 เทค โอ้ยเฮียผ้าหัวเหลือง
阿弥陀佛，
อมิตาพุทธ
那三口红钟终于响了。徒儿们，又有外面的老爷们过来了，给我带新宝贝了。我看不见样貌，但我能闻到那股骚味儿。莫非是你？你回来了？定是你把那袈裟藏起来了，快还给我！
เฮ้ย อุ้ย ไม่ทันหม่งแม่งเลยเฮีย อะไรอ่ะ เยอะเยอะเยอะ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป โอ้ยกดไม่ทัน เทคเดียวอ่ะ Temper of Time
我今年270岁，
บอสรับเหรอ
空成了几百件袈裟，怎么得有他这一件？不不不不不不不！光智光毛，那袈裟我不要了，不要了！你们别烧，都别烧了。